What I eat in a day.
ก่อนไปบริจาคร่างกาย ตื่นเช้า ดื่มน้ำเปล่า น้ำเวย์ ตามด้วยดีท็อกซ์ แล้วก็ไปออกกำลังกายกัน วันนี้สิตา cardio กับ bodyweight เน้นช่วงกล้ามเนื้อแกนกลางลำตัว หน้าท้อง แล้วก็ขา ทั้งหมดวันนี้ หนึ่งชั่วโมงสี่สิบนาทีเหมือนเดิมค่ะ มื้อแรกหลังเที่ยง ทานเป็น overnight oats กับกรีกโยเกิร์ต ได้โปรตีนสูง ไฟเบอร์แน่นช่วยให้มื้อแรกของวันน้ำตาลไม่พุ่ง สิตาทานเป็นของแบรนด์ Stimmt นะคะ เป็นธัญพืชนำเข้าจากเยอรมัน
ที่รักไปยัง
พูดยังไม่ทันจบมีคนตามแล้วค่ะ ไปค่ะ ไปบริจาคร่างกายกัน สิตามาบริจาคที่โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์นะคะ จริงๆตั้งใจไว้นานมาก วันนี้เพิ่งมีโอกาสได้มา พออายุขยับใกล้เลขสี่ อยากทำอะไรต้องรีบลุยค่ะ ใครที่ตั้งใจไว้แบบสิตาก็ตามมาบริจาคกันได้นะคะ เสร็จปุ๊บ แวะทานข้าวแกงร้านอร่อยในโรงพยาบาลมาที่นี่ทีไรฝากท้องทุกทีค่ะ ต่อด้วยขนม น้ำแข็งใส ท้องอิ่มเสร็จไปวัดสะเกตกันค่ะ มาขอพรทุกครั้งเฮงดั่งใจหวังทุกที สิตาจะบูชาแผ่นทองเสริมดวง และไหว้พระบรมสารีริกธาตุ พร้อมนั่งสวดมนต์ตรงนี้ด้วยค่ะ บทสวดเปิดดวงเรียกทรัพย์กันแบบปังๆ ขอพรเสร็จต่อด้วยมื้อเย็นเป็นก๋วยเตี๋ยวเรือจัดไปสามชาม ต่อด้วยรังนกกับขนมปังสังขยาเจ้าประจำ จบวันกลับบ้านดื่มดีท็อกก่อนนอนค่ะ